สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการพิราบคาบข่าวโดยกรมกิจการพลเรือนทหารบกค่ะ
คุณผู้ชมครับ กองทัพบกได้ให้ความสำคัญกับการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จึงได้จัดกิจกรรม ปลูกต้นไม้ถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 3 มิถุนายน 2565 ครับ
ไปชมกันเลยค่ะ
ท่านผู้ชมคะซึ่งตอนนี้นะคะยืนอยู่ที่สวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติทศมินทราภิรมย์ค่ะที่คลอง 6 ธัญบุรี จังหวัดปทุมธานีนั่นเองค่ะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะทรงมีพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานที่ดินเพื่อให้กองทัพบกนั้นได้จัดทำและดำเนินการเป็นสวนสาธารณะขึ้นและใช้ประโยชน์สูงสุดกับสวนสาธารณะแห่งนี้ค่ะ ซึ่งโครงการแห่งนี้นะคะเป็นโครงการเฉลิมพระเกียรติค่ะชื่อโครงการว่าโครงการสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 70 พรรษา 28 กรกฎาคม 2565 และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานชื่อว่าทศมินทราภิรมย์ซึ่งในวันนี้กองทัพบกค่ะได้จัดกิจกรรมจิตอาสาปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 3 มิถุนายน 2565 ค่ะ และในวันนี้นะคะท่านพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกพร้อมด้วยสมาคมแม่บ้านทหารบกประชาชนจิตอาสาพระราชทานและก็ประชาชนทุกหมู่เหล่าค่ะมาร่วมชุมนุมกันอย่างพร้อมเพรียงกันเพื่อแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานโครงการจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีด้วยหัวใจด้วยมุ่งหวังให้ประสบกนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่ามีความสมัครสมานสามัคคีร่วมมือร่วมใจประกอบกิจกรรมสาธารณะเพื่อประโยชน์สุขของส่วนรวมโดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน นอกจากรถชีวนิรภัยกองทัพบกนะคะก็ยังมีรถครัวสนามเคลื่อนที่ค่ะที่จะมาบริการพี่น้องประชาชนนะคะทางฝั่งนู้นนะคะก็จะมีการบริการน้ำดื่มนะคะสำหรับกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์มีแล้วแบ่งปัน นอกเหนือจากรถครัวสนามแล้วก็รถบริการน้ำดื่มแล้ววันนี้เรายังนำทหารค่ะมาตัดผมให้บริการประชาชนจิตอาสาที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ด้วยเช่นกันค่ะ และนี่ก็คือกิจกรรมจิตอาสาปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา 3 มิถุนายน 2565 ที่เรานำมาฝากกันค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับโครงการดีๆนี้นะคะ กองทัพบกก็ได้ร่วมมือกับทุกภาคส่วนค่ะ ในการปลูกต้นไม้เพื่อสร้างพื้นที่สีเขียวให้กับสังคม ชุมชน และประเทศชาติต่อไปค่ะ
พิทักษ์ราชัน ปกป้องประชารักษาแผ่นดิน เพราะทหารเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาสสำหรับวันนี้ผมและน้องพิมพ์ก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ